สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ผมจะมาแปลกหน่อยนะครับเพราะคอนเทนต์เนื้อหาหลักของคลิปนี้คือการจะมาเล่าเรื่องดราม่าเกี่ยวกับอนิเมะที่มีชื่อว่า Virgin Road ให้ทุกคนฟังกันนะครับ
たいな気持ちのまんま。この旅の終わりに待っているのは、あなたの命の終わりなのだから。
แต่ถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องราวดราม่าเนี่ยแต่คลิปนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะยกตัวอย่างคอมเมนต์มาแค่ 2-3 คอมเมนต์เท่านั้นนะครับซึ่ง 2-3 คอมเมนต์ที่ผมเอามาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคำวิจารณ์ที่อนิเมะเรื่องนี้ได้ฉายไปตอนแรกนะครับซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วคอมเมนต์ที่พูดถึงข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันหมดนะผมก็เลยยกตัวอย่างมาแค่เล็กน้อยเพราะยังไงคอมเมนต์ทั้งข้อดีและข้อเสียของเรื่องนี้ค่อนข้างจะออกไปในทางเดียวกันมากๆเพราะแบบนั้นทุกคนก็น่าจะพอจินตนาการคอมเมนต์ที่เหลือออกแน่นอนครับและมันก็จะมีคอมเมนต์ประเภทที่3ที่ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยครับซึ่งตรงนี้ผมขอไม่อ่านให้ฟังนะเพราะว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนั้นครับ เอาเป็นว่าหลังจากวันที่1เมษายนที่อนิเมะที่มีชื่อว่า Virgin Road ได้ออกฉายไปตอนแรกมันก็มีหลายเสียงหลากหลายฝ่ายออกมาวิจารณ์กันครับซึ่งมันก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแล้วก็มีด้านที่3ตามที่ผมได้ให้ดูไปนะครับ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆมาให้ดูกันในคลิปนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจกับคำวิจารณ์ของทั้งสองฝ่ายนะ และก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปต่อเนี่ยผมขอปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ทุกคนก่อนนะครับเอาแบบง่ายๆคือเรามาดูภาพนี้กันนะครับคนนี้พระเอกนะครับ ส่วนคนนี้คือนางเอกนะครับ มีเขาคนนี้อยู่ในรูปไหมครับ ไม่มีนะครับใช่แล้วครับเขาคือตัวประกอบครับ แล้วทุกคนเห็นตรงนี้กันไหมครับเห็นนะครับใช่แล้วครับเรื่องนี้ยูรินะครับโอเค ซึ่งสำหรับ Virgin Road ที่ได้ฉายไปแล้วตอนแรกนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเรื่องนี้มีทั้งเสียงวิจารณ์ที่ดีและไม่ดีแต่สำหรับคนที่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างมีเหตุผลประกอบนะครับ งั้นเรามาดูคอมเมนต์วิจารณ์ที่ไปในทางที่ดีกันก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับเขาก็ได้พิมพ์เอาไว้ว่าสำหรับผมเรื่องนี้ถือว่าดีเพราะส่วนมากพวกแนวต่างโลกมันจะเป็นผู้ชายเก่งเทพมีภรรยาเยอะซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่โคตรไม่ชอบเลยโดยเฉพาะเรื่องมีภรรยาเยอะนี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ที่ตอบกับคอมเมนต์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเห็นด้วยนะครับว่าตลอดมานั้นมันก็คือเรื่องจริงคือแบบว่าแนวต่างโลกสมัยนี้คือแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวพระเอกเก่งมาแล้วเทพมาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็จะพล็อตเดิมๆซ้ำๆประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อกันนะครับซึ่งการมาของเรื่อง Virgin Road เนี่ยก็ได้สร้างความแตกต่างให้กับแนวต่างโลกพอสมควรนะแล้วคอมเมนต์ที่ชมกันส่วนใหญ่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับชมถึงความแตกต่างของเนื้อเรื่องเพราะเรื่องที่ไม่ซ้ำซากจำเจเพราะมันคงมีไม่กี่เรื่องหรอกครับที่หลอกคนดูว่า คนนี้อาจจะเป็นตัวเอกนะ มีพลังว่างเปล่าด้วย อุ้ยดูสิ ดูเป็นตัวเอกขนาดนั้นเลยนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็โดนจับเชือดทิ้งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีไม่กี่เรื่องนะครับที่สามารถหลอกคนดูได้อยู่หมัดประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะมีแค่เรื่องเดียวที่ผมนึกออกนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Talentless Nana แต่ผมขอย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าคนนี้คือตัวประกอบนะครับ เขาไม่ใช่ตัวเอกนะ ส่วนทางด้านเสียงวิจารณ์ที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยดีนั้น ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะมีเหตุผลนะ ผมรู้สึกว่ามันพอจะฟังขึ้นอยู่บ้าง นั่นก็คือ ไม่ขอดูต่อค่ะ ต่างโลกแล้วไงตะกาป่วยเกินจะรับค่ะ สร้างความเสียหายมากแล้วไง ก็ใครขอให้อัญเชิญมาล่ะ ควรไปฆ่าคนที่อัญเชิญนะ อันนี้ดูประสาทมาก แล้วมายกตัวเองว่าเป็นองค์กรที่ดี อ้างว่าต้องทำเพราะคนหลงทำผิดเอาไว้เยอะ วนไปเรื่องเดิมแล้วเชิญมาเชือดทำไรก่อน แย่แล้วไม่ไหวค่ะบาย ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือดูเป็นคำวิจารณ์ด้านข้อเสียแบบสร้างสรรค์นะ ผมลองมาทำความเข้าใจแล้วก็ตกตะกอนจากคอมเมนต์นี้ดู ซึ่งผมก็พบว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะ ที่ทำไมไม่ไปฆ่าคนที่อัญเชิญ ทำไมถึงไปฆ่าคนที่ถูกอัญเชิญมาด้วยล่ะ ซึ่งผมก็พอจะเข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่เฉลยอะนะ แล้วผมก็ยังไม่ได้อ่านนิยายด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเหตุผลมันทำไม แต่ผมเชื่อมั่นว่ามันมีเหตุผลเยอะแน่นอน ซึ่งตอนแรกของเรื่องนี้เนี่ยก็พยายามที่จะบอกเราแล้วว่าคนที่มาจากต่างโลกเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะ บางคนก็ทำลายทั้งหมู่บ้านเลยอะไรเงี้ยคนตายมากมายประมาณนั้น ซึ่งผมก็รู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้ทำให้เราถกเถียงกันได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ทำสำเร็จอย่างที่สมควรจะเป็นนะครับ เพราะคนที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะอยากให้เรามาถกเถียงกันก็ได้ครับว่าเรื่องที่เมโน่ทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดกันแน่ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ถือว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เพราะว่าเมโน่ที่ได้ฆ่าคุณตัวประกอบไปนั้น เธอก็ได้บอกเองว่า นายน่ะไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้ผิดอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรที่สมควรโดนฆ่าเลย ฉันที่ฆ่านายคือคนเลว ซึ่งเธอก็ได้พูดแบบนี้ออกมาในตอนแรกนั่นเอง ซึ่งมาอยู่ในช่วงนาทีที่ 10 นาที 30 วินะครับ ก็แปลว่าสำหรับเมโน่เนี่ย เธอรู้ตัวดีว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันไม่ถูกต้อง เธอคือคนเลวที่ทำเรื่องแบบนี้ และด้วยความที่เธอคิดแบบนี้นั้น มันเลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่อง เพราะแบบนั้นการที่เราได้มานั่งถกเถียงกัน เรื่องที่ว่าสิ่งที่เธอทำมันสมควรหรือไม่ ตรงนี้มันเลยเป็นความสำเร็จของเนื้อเรื่องเรื่องนี้ครับ และคอมเมนต์ข้อเสียที่คนส่วนใหญ่พิมพ์มา มันก็จะออกแนวๆนี้นะ ซึ่งผมมองว่าเป็นคอมเมนต์ด้านข้อเสียที่ดูมีเหตุผลดี และคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่ผมได้เอามาก็จะมีประมาณนี้นะ มันอาจจะดูน้อยไปหน่อย เพราะคำวิจารณ์ส่วนใหญ่ทั้งข้อเสียและข้อดีก็จะออกมาในแนวเดียวกัน ทางข้อดีก็คือมันจะเป็นเพราะเรื่องที่ไม่ซ้ำซาก ไม่ใช่แนวต่างโลกที่มีแต่อะไรเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ส่วนข้อเสียเนี่ยก็จะไปในทางที่ไม่ค่อยชอบที่เมโน่เนี่ยไปฆ่าคนที่ไม่ใช่ต้นตอของปัญหา เพราะการที่ฆ่าคนที่ถูกอัญเชิญมา มันไม่ได้จบปัญหาอย่างแท้จริง แล้วมันก็ดูตะกาป่วย ซึ่งมันก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับ และก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าสำหรับข้อเสียนั้น ผมมองว่ามันคือความสำเร็จของเนื้อเรื่อง การที่มีคนมองและเห็นถึงข้อเสียตรงนี้ มันคือการแสดงการเข้าใจสิ่งที่เรื่องนี้อยากจะสื่อออกมา ซึ่งมันเลยทำให้เรื่องนี้น่าติดตามขึ้นมากๆ เพราะเมโน่อาจจะต้องมานั่งเสียใจกับบาปที่ตนเองได้ก่อเอาไว้ก็ได้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เมโน่ทำนั้นมันอาจจะทำเพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติ แต่มันก็ไม่อาจจะปฏิเสธการฆ่าคนของเธอไปได้ มันอาจจะเป็นแผลใจของเธอไปตลอดชีวิตนั่นเอง และเราไม่รู้เลยว่าเธอจะรู้สึกถึงความผิดนั้นเมื่อไหร่ แล้วถ้าเธอรู้สึกแล้วมันจะทำให้เธอออกมาเป็นแบบไหน มันเลยน่าติดตามมากๆสำหรับ Virgin Road ตอนต่อๆไปที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง ซึ่งนี่ก็กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ผมก็ขอพักอะไรที่เกี่ยวกับคอมเมนต์พวกนั้นเอาไว้ก่อนนะ ผมอยากจะมาพูดในส่วนของผมเองบ้างสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะ หรือถ้าไม่แอ๊บแบ๊วพูดตามแบบจริงๆก็คือชอบมากๆ อยากดูตั้งแต่ต้นปีที่เรื่องนี้ประกาศทำอนิเมะเลย เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบดูแนวยูริมากๆ เพราะแบบนั้นผมเลยไม่ค่อยมีอะไรจะติสำหรับเรื่องนี้นะ มันออกมาดีมากๆสำหรับผมแล้ว ทั้งเรื่องของการที่หลอกคนดูได้อยู่หมัดว่าเขาคนนี้คือพระเอก ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ตัวเอกนั่นเอง หรือการที่ทำให้พวกเราได้มานั่งถกเถียงเรื่องความผิดของสิ่งที่คุณเมโน่ได้กระทำมันคือความสำเร็จอย่างงดงามสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และในส่วนตรงนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช่ใช้แค่คำว่ายูริไม่ดูยูริมันไม่ดี หรือใช้คำว่าพระเอกไม่มีไม่ดูอะไรอย่างนี้ เพราะนี่คือแนวของเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของอนิเมะเลย ถ้าคุณไม่ชอบแนวนี้ คุณก็แค่ไปดูเรื่องอื่นที่ตรงกับรสนิยมของคุณมากกว่า หรือถ้าคุณแค่อยากจะสร้างปัญหาหรือความรำคาญใจให้ใครสักคน อันนั้นผมก็คงต้องบอกว่าอย่าหาทำเลย มันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกครับ ผมอยากให้ทุกคนคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่านะ มีอะไรก็คุยกันดีๆ นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นมากที่สุดแล้ว เอาละครับ ก็ดูเหมือนว่าจะถึงช่วงโค้งสุดท้ายของคลิปนี้จริงๆแล้วนะ ผมก็เพิ่งจะเคยทำคลิปแนวเล่าข่าว หรือว่าทำคลิปแนวเอาคอมเมนต์มาอ่านแบบนี้นะ มันก็อาจจะต้องมีจุดปรับปรุงอยู่บ้างแน่นอน สามารถติชมกันได้นะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปด้วยนะ เอาล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ